แต่ตอนนั้นคือเป็นสัญญาพรีเซนเตอร์ซึ่งในสัญญาก็ระบุชัดเจนตอนที่เรื่องเกิดขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า เราจะ action <laughs> ต้องยังไงเพราะมันก็หมดสัญญาไปแล้ว มาตรฐานของเรานะครับก็ได้เช็คอย่างเต็มที่นะครับบางทีมันก็เหนือสิ่งที่เราคิดก็เป็นบทเรียนของทุกๆคนนะผมว่าเป็นบทเรียนของนักแสดงทุกๆคน ก็จริงๆเวลารับทุกอย่างในการรับงานมาตรฐานของเรานะครับก็ได้เช็คอย่างเต็มที่นะครับอย่างของดิไอคอนพูดเลยก็ได้ครับจริงผมก็หมดสัญญาไป ตั้งแต่กรกฎาคมปี66ก็ปีกว่าแล้วนะครับตอนที่เรื่องเกิดขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า เราจะ action <laughs> ต้องยังไงเพราะมันก็หมดสัญญาไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเท่าไหร่นักนะครับแต่ตอนนั้นคือเป็นสัญญาพรีเซนเตอร์ซึ่ง ในสัญญาก็ระบุชัดเจนว่า ทำอะไรบ้างระยะเวลาซึ่งจะมีโน้ตไว้เลยนะครับว่า ทั้งสองฝ่ายหมายถึงว่าทั้งผมและทางผู้ว่าจ้างเนี่ย ห้ามทำผิด เขาเรียกว่าอะไรศีลธรรมอันดีในสังคมกับสังคมห้ามทำผิดศีลธรรมอันดี มาตรฐานศีลธรรมอันดีแล้วก็ทำให้สังคมเดือดร้อนอะไรแบบนี้คือเราก็จะ fix ไว้ว่าโอเคเป็นการล็อกทั้งตัวผมและตัวผู้ว่าจ้างซึ่งมันก็ชัดเจนในสัญญาอยู่แล้วนะครับจริงๆนั้นปีต่อปีครับ สัญญาพรีเซนเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะปีต่อปีต่อปีอะไรเงี้ยถ้าเขาคุยกันต่อก็ต่อถ้าไม่ได้คุยก็แยกกันไปก็ไม่ได้ตอนนั้นก็มันปีเป็นปีเกือบ2 ปีแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่าก็คง หายกันไปอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็คุยไหมไม่ได้คุยนะครับเพราะรู้สึกว่าก็คุยกับเพื่อนเพื่อนนักแสดงบ้างที่คุยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็เล่าให้เขาฟังถึงข้อเท็จจริงอะไร ซึ่ง กับเพื่อนพรีเซนเตอร์ด้วยกันเองยังไม่ได้คุยเท่าไหร่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาสะดวกไหมหรือว่าเขาอยากพูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็จริงๆก็อย่างที่บอกครับการรับงานหรือว่า สินค้าอะไรก็ตามเราก็จะดูมีสัญญาล็อกไว้อย่างชัดเจนนะครับซึ่งถ้ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาซึ่งเราก็บางทีมันก็เหนือ สิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เรา มันโผล่มาเราก็บางทีเราไม่รู้มาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ต้องให้กันเป็นไปตาม กฎหมายอะไรอย่างนี้ว่ากันไปก็ดูข่าวเหมือนทุกคนดูนะครับว่าถ้าเป็นพรีเซนเตอร์ เท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ อะไรรายรับตามยอดอะไรคือผมไม่อยากพูดเยอะนะเพราะว่ามันก็มีเรื่องของกฎหมายนะครับแต่ดูโดยส่วนตัวตัวผมละกันว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
แล้วมีได้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางตำรวจอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่มีครับ ก็ไม่ คือเขาไม่ได้เรียกนะ <laughs> คือถ้าเรียกก็ต้องไปแต่ว่าก็คงเอาก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรมากเท่าไหร่ก็เป็นบทเรียนของทุกๆคนนะผมว่าเป็นบทเรียนของนักแสดงทุกๆคนในวงการเลยว่าแบบบางทีมันเราไม่รู้ว่ามีอะไรอย่างนี้มาก่อนหรือไม่รู้โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอแล้วหลังๆก็เริ่มมากันเพียบเลยอะไรเงี้ยเป็นบทเรียนของนักแสดงทุกคนเหมือนกันว่าอ๋อมันมีอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องใหม่ที่เราต้องระวังอะไรเงี้ยครับก็จากนี้ไปก็ต้องจริงๆที่ตลอดมาที่ผ่านมาก็อย่างที่บอกนะว่าอย่างในสัญญาอันนี้เองก็คือระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าก็ถือว่าระวังที่สุดแล้วนะครับแต่ว่ามันเกิดอันนี้มาบางทีมันเหนือความคาดหมายมันอ๋อมันมีอย่างนี้ด้วยเนาะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ